ฮ oh. ับซื้อแท้ซื้อจริงมียังมาขายมือนี้นะ่ะของเก้าค่อยเห็นแล้อวอ่าประเภทไดก็นี่แหละนั่งโคโลอยู่นี่แหละอันใดจิมานั่งโคโลเนี่ยอันของเก้าค่อยซื้อของเก้านี่อันนี้บได้ว่าของเก้าค่อยอน,ะอนี่น่ะจิไปไดอันนี้แมนเมียเจ้าตัวอันนั้นแหละของเก้า วาย,ย้ามคูบอก,บอกค้กาคูนบอกคูนได้เหล่านี้คูนไหนคูนแท้ๆหออแม่นเม่นเอา้ามึงจะเอามาขายมึงว่ากูนี่เป็นของเก่าอะเอา<บ>เห็น,นด้อยส,ะนะสินะซื้อเลขกบสะพัดไปออกเลขเตา่าโอ้ยจะเม่นมันบุสมประกอบเนาะซื้อหกตัวมาเชืบิดพัดสลับไปสลับมาก็ซื้อสามตัวแต่ปีนหัวปีนหางโอ้ยก็ะเนียมมันสิมีน้ำพิ่นเนาะอ้ ตื่นเศร้ามานีโบเฮ็ดยั่เงเนาะวุ่นวายน้ำตายตั้งตระเลขนะเนาะเอเอฟันอันนั่นซื้ออันนี้ฟันอันนี้ซื้ออันนั่นเป็นยังไงใกล้หรืเอเปล่าใกล้เลยด่ดาดไปดาดมาด,าด่าศูนย์ห้าอกศูนย์หกคอนดิชั่นก็ดาดไปดาดมาอยู่เนาะบอกเอเอกูว่าใกล้ละใกล้สิทุกละมึงนะ มึงเบิ่งเงินมึงดูมึงซื้อเลขนี่นะมึงเบิ่งเือนมึงบุกเกี่ยวกันว่าเรื่องใจโอ้ใจแล้วลูกเมียนี่สิกินยังแต่ละมือน่ะได้เงินได้คำโปร์ั่็นแต่เลขมึงฮันเมื่อคืนนี่ฟันเนียนโตอันนั้นเมื่อคืนนี่ฟันเนียนโตอันนี้เออควายต้องซื้อเลขอันนี้อันนี้ต้องถึกเออเงินหามากูเสื้อยูเจ๊ได้มึงก็เห็นมัดเงินน่ะเดี๋ยวว่าเรื่องใจนะทุกมือนี่นะใจโอ้ใจมึงใจควกเขาจะมาซื้อหวยรวยเบอร์นะสร้างเรา เดินแนวได้เป็นเงินเป็นคำก็เสี่ยงออกตัวหน่อยเดียวหนึ่งเนาะตายผลงานมึงเสี่ยงแล้วนี่นะได้มาอยู่ตูบนี่นะผลงานมึงละ่ะมึงไปเบิ้งแม่เนียนเนียขายเลขอเ,เอออันนั้นเขาก็เสี่ยงอันนั้นเขากรอันนั้นเขากระจอันนั้นก็ได้เงยเบิ้งดูนะ่ะห้าสันส้นหกสั้นสุงก็เนียนเฮือนมึงพันเท่าตายไปก็เอาไปนำาบได้หรอกอันเฮือนจะสั้นนะตายเออตายไปก็ไปลงอันเดียวกันทะเล เาาหลยกูว่าทุกมือนี่กูจะได้กินเกลือละถุกมือนี่นะมึงเกลือพวกเกลือพวกคนรวยมันก็กินเกลือคือกันเอาแม่คบมันอาหารบใส่เกลือน่ะจายมันกินหยังมันกินปุยวะตายมันก็ยังมีซีนมีไข่ได้ผสมนะกินเกลือกันได้น่ะก็กูนี่กินเกลือละลาเลยไรเดี๋ยวนี่นะพวกคนรวยบได้มีความสุขคือคอยซ้ำมาสิบอกมีความสุขแน่ไดโอ้ยเขายักนอนได้กันเขายักนอนย่ำได้ก็นอน เออบได้เปลืองแอบได้เปลืองฟืนเปลืองไฟอีกโ้ยสบายเออะรู้ว่าคนรวยห่งเขาเปลืองเงินเออเขาเปลืองแอเออเขาเปลืองพัดลมโวเปลืองฟืนเปลืองไฟนยาเนี่ยเนาะเออแล้วกูนี่นะยุงกัดดักกูเนี่ยนะจนนั้นนั้นหมดแล้วนี่นะเออแล้วแต่เรื่องใจซื้อเลขซื้อเบื่อก็จะไปมันพอเศ้าละเรื่องเลขเรื่องเบืร์นะโวยโวยไม่ยังกูว่าสิมาขอหยืมเกลือึงแน่ อันบ้าจ้าทงนี่มึงก็กล้ามายืมนะมึงบ้าดูวยเงินครัวกูนะมึงจะได้ยังไปซ้อเขาเออกูเยต้มไก่ตะเกีือบะมีไอ้ไอ้กูด่าบัวกูตอกันมึงบ้าเงินครัวกูโดนมันมีอย่างมึงมีเกลือบ่หรือมีแป้งนัวออืมทุกเมื่อนี่กูกินเกลือเกลือกับซืบ่มี่อดากินตอนนี้นี่นะเวาหลายซื้อวาหลายด่าเกลือซื้อสิบอซื้อบหมันสะเต๊ะอยังเออมันบ่มี่อย่างแล้วเดี๋ยวนี้นะมันบ่มี่อย่างแล้วกูด่าบัวกูอยู่นี่นะหมดต่เล็กแต่เบอร์นี่วะ โทษแล้วเนะาะเงินมีเท่าไรเนี่ยม้วนจะตั้งแต่เลขตั้งแต่เบอร์จังหั้าวัวถ่ายเออปานนั้นว่าเลขโคกโตรว,วยแน่เมียเอ้ยเจ้าวันเนี่ยกล้าได้กับกล้าเชียงเอ400อสี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านมึงซื้อหกตมึงว่ามึงถึอมาทุกตแล<บ>้วมึงได้เงินบ่มึงได้งวดงน,นี่ิเงวดหน้ามันก็มีหลายงวดจต่อไปอยู่โอ้ยเจ้าวอหาเสต่ก็บัตรถึกแปดร้อยล้านมาค่อยว่าพี่น้องเต็มบอร์ได้หน่ะเออพี่น้องกับพี่น้องเอ้ามึงอยู่กับเลขเหมึงกินกับเลขกันใกล้สิดุก ตาเบิ่อเลยแม่พี่น้องเต็มแล้วนะนะ,นะคับซื้อมือแรงนี้จะ,ะได้กับเลขนกแท้แหละสีบใบคักกโซกเงินใส่น้อบาทนี่เนาะเอเงินกูซือเอาใส้อจอนาะครัี้เขาเอ้ยเขาให้หรือเขาอันนั้นน่ะเ่าอันเจ้าก็มีเงินจากสามสี่สิบอยู่ว่าค่อยสีเสี่ยงโซกมือแรงเลขนกนี่นะนแต่ว่าค่อยคอแก้ตัวนี่แหละได้ยุ่ดอกมือแรงนี้หกตัวแล้วคือค่อยบายเลยแหละ เจ้าสิแก้โตแล้วเจ้าสิแก้เสื้อเดี๋ยวนี้นะมึงดูนี่นะเกลือ,อกระบอมีให้แอบสแตกแล้วตอนนี้นะเจ้าสิเฮ็ดแนวไหนเมือนซามนมันบ่มีว่าจริยังแล้วสิกินบ่แม่แท้เนี่ยมาแก้กับแม่แท้คนนี้มามาแก้รถกับแม่แท้คนนี้นะมันจนทุบเรืออย่างแล้วกับเลขกับเบอร์เจ้านี่นะคือ,อควิลึกวิลั่นแท้ก็โวยคั่นตับคั่นไตมึงเนาะมึงแย่กูถื่อึกเนอกูที่นะปัน่นกูจะเกีดด้วยแหละมาซ่าข,ข้องเงินเท่าน,นี้ก็บ่ได้ ฮานซื้อเครื่องเก่าของบูฮานโอ,โอ้มันแนวไดีว่าเครื่องเก่าเลยมันแนวไดนี่นะอือโอ้มันมีครับซื้อพระเก่าแอบนวดเก่านอแหดดาบเก่าเอ้าเครื่องเก่าตัวนี้อือขไปขาย อ๋อยุ่ยางานนี้มีอย่างน้อของเก่านี่เนาะเออเห็นแล้วของเก่ากูเมาเรงนี่แหละกูจะไปขายพอได้เงินซื้อเลขเถ้าไปน้ำค่อยคาหนึ่งไปไปใจคนที่พาไปหาเงินนี่นะไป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 หาอยู่ใส่ระบาดนี่มาน้ำค่อยรถนะเจ้าทีวอลยังก่อน อ่าได้มาวันนอแฮ็ดนี่บ่สองคนนอแฮ็ดนอแฮ็ดเอาชิพาค่อยไปใส่กันแท้ก่อน้ยเสื้ยวความค่อยนะค่ายเงินเงินซื้อเล่ตุ้ยหน่เนาะมาขึ้นมา สบายดีไอ้คำล่าโอ้สบายดีอันค่อยเห็นอันเฟซบุ๊กเจ้าอันฮับซื้อของเก่าของบูฮานนะนะเออค่อยสิมาขายให้เจ้าแหละแมนแมนแมน,แมนถ้าฮับซื้อของเก่าเห็นยุทังไหนนี่เห็นยุลเฟสทั้แหละโอ้ฮาลงเฟซตลอดแมน,มนและถือต้องเรามาถึงบอลเล่านี่นนะฮับซื้อแท้ซื้อจริงมียังมาขายมือนี้นะของเก่าค่อยเห็นแล้วประเภทไดก็นี่แหละนั่งโคโลอยู่เนี่ย อันใดจิมันังโคโลนี่อันของเก่าค่อยซื้อของเก้านี่ประเภทนี่นะนี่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 หาๆกำลังเอามากวดสอบ่าของแท้ของปลอมนี่เอาอันนี้บัได้ว่าของเก่าค่อยนี่นะจิไปไดอันนี้แมนเมียเจ้าตัวอันนั้นแหละของเก่าวายจิไปแมนนี่ของเก้านี่นะแน่นะนะของเก่าค่อยซื้อนี่เป็นพระค้ำนอแหดคุดคอนองะแน่ของค้ำของคุณนี่นะค่อยซื้อน่ะ เออหาก็เอามาสองตากแดดตากันแสงอาทิตย์นี่นะ่ะนี่เนี่ยพระคัมนี่หาได้มาเมาื่อวานนี่นี่เออ,อ,อบูละบูซาลาคาร้อยล้านสองร้อยล้านเอออ,อ,อันนี้มเมียเจ้า ทำคูนบอกขำคูนบอก่คูนได้เ่านี้คูนไหนคูนแท้ๆบอกแม่นแม่นว้าวโชว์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 จุงแขนกูมาย่างดีเอ้ามึงจะเอามาขายมึงว่ากูนี่เป็นของเก่าวะเอาเห็นรอฉันนะกูยังไม่ได้ขึ้นสนิมรอกูล่างอยู่ทุกมือทุกมือยังว่ากูเป็นของเก่าอยู่วะโอ้ว่าของเก่าเล่นขึ้นสมองมึงแล้วนี่นะอันนี้มันทำชื่อของเก่ามันเป็นมาับชื่อเมียเก่า บักกลัวแล้วบักตัววายอุลซวนอ่าบึโแมนเนาะเสนเนาะบแมนไปหาของเก่ามาขนาดจักได้เงินนี่นะเออเค่อยๆสิไปหาค่อยมีอยู่ค่อยมีอยู่อันแบบนี้ค่อยเห็นอยู่งเือนค่อยอยู่แมนแท้บอกเราไปเอามาเบิ่งร้อยล้านพันล้านที่ชื่อไห่นี่นะชื่อแท้ไผ่ทีมีของข้ามของคุณโบหู้บอนขายโบหู้ บอนทีไอจ้ามาให้เฮาเบิงสามารถอินบ็อกหาทางเฟซบุ๊กห้านหับซื้อของเก่าของโบราณเฟซห้านเฮาเฟซส่วน,นตัวคำลาพีเอ็มเอ็นเนาะเบอร์วอตแอป511 2้5 3าย่ำเบอร์วอตแอป5 1 1 1 2า5 3ทักมาได้ตลอดเวลาบ่าวาทั้งเหนือทั้งใต้บ้านเหนือทั้งใต้บ้านไก่ทั้งเคียง ลองไปถามหาเบิงเฮายัางมีขาในหน้า1ิบล้านเขาให้หนึ่งล้านร้อยล้านเขาให้1ิบล้านแกผู้ที่ติดต่อมาหาเขานาะดังนั้นแล้วผู้ใดมีอย่าลืมคิดทอดคิดถึงห้านหับซื้อของเก่าเขาซื้อแท้ซื้อจริงซื้อแน่นอน